สวัสดีครับทุกท่านที่รักประชาธิปไตย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ที่จะนำเสนอให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วีระสมความคิดจี้ตามจับอดีตสสพลังประชารัฐหนีคดีมารับโทษเหมือนล่าคนร้ายที่พัทลุง นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันได้โพสต์ข้อเขียน สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์อดีตสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐผู้ต้องหาที่หนีคดีให้ได้เหมือนกับตามจับคำร้องที่ยิงตำรวจเสียชีวิตที่พัทลุงโดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาตำรวจตามจับคนร้ายที่ยิงตำรวจตายที่จังหวัดพัทลุงได้แล้ว นี่คืออีกหนึ่งหลักฐาน ที่ยืนยันว่าตำรวจไทยก็เก่งไม่ใช่ย่อย จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้วงเล็บไอ้ที่ทำไม่ได้เพราะไม่ยอมทำ หากตำรวจไทยต้องการจะตามจับตัวคนร้ายคนทำผิดจริงๆแล้วไม่มีคนร้ายคนใดสามารถหนีรอดได้ ดังนั้น กรณีคนร้ายที่หนีหมายจับของตำรวจหลายคดีเช่นพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ซึ่งศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วอย่างน้อยสองคดีทั้งคดีล้มการประชุมอาเซียนและคดีบุกรุกครอบครองป่าสงวนแห่งชาติโดยทั้งสองคดีศาลฎีกามีคำพิพากษาถึงที่สุดมาแล้วหลายปี และศาลออกหมายจับให้ตำรวจไปตามจับตัวมารับโทษแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีตำรวจคนใดไปตามจับตัวพันตำรวจโทไวยพจน์มารับโทษเลย ทำไมตำรวจเก่งๆอย่างผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนเก่งอย่าง พลตำรวจเอก สุชาติธีรสวัสดิ์ ผู้ช่วยผบ.ตร.คนเก่งอย่างพันตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน และผู้บัญชาการ สอบสวนกลางคนเก่งอย่างพันตำรวจโทจิรภพภูริเดชจึงไม่พยายามไปตามจับตัวพันตำรวจโทไวยพจน์มารับโทษทั้งที่ เวลาได้ล่วงเลยมาหลายปีแล้วการที่ตำรวจไทยไม่ยอมไปจับตัวพันตำรวจโทไวยพจน์มารับโทษ จึงทำให้เชื่อได้ว่าอาจมีเจตนาช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ได้รับโทษหรือไม่การกระทำดังกล่าวจึงอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตใช่หรือไม่ดังนั้นคนไทยคนใดที่ทราบเรื่องเหล่านี้และมีความพร้อมก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องกล่าวหาต่อสำนักงานปปช.ให้ทำการไต่สวนและลงโทษกับตำรวจที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายแต่ละเว้นไม่กระทำการตามอำนาจหน้าที่จนทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและประชาชนได้ แฮชแท็ก ศรีสุวรรณอยู่ไหน ความคืบหน้าล่าสุด ทัศนีสวดประยุทธ์ ประเทศวิกฤต เดือดร้อนทั้งแผ่นดิน ยังมานั่งบ่นเรื่อง พี อาร์ ตัวเอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทัศนีบูรณุปกรณ์ สสจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า ประชาชนเดือดร้อนทั้งแผ่นดิน แทนที่จะเอาเวลาไปแก้ปัญหา แต่กลับเอาเวลาไป พี อาร์ ตัวเอง แถมประกาศอยู่ต่ออีกหนึ่งปี จนจบครบวาระ แม้แต่นาทีเดียว ประชาชนก็ไม่อยากให้อยู่ อยู่ต่ออีกหนึ่งปี คนจะอดตายอีกเท่าไหร่ วันนี้พลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณแผ่นดินไปเกิน ยี่สิบ ล้านล้านบาทแล้ว แต่สิ่งที่ได้คือความล้าหลัง ถดถอย และสิ้นหวัง ประชาชนตัวเล็กแทบไม่ได้รับอานิสงส์จากการใช้งบประมาณ คนจนเพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคน แต่ในขณะที่ทุนใหญ่เจ้าสัวกลับรวยเอารวยเอา สะสมความมั่งคั่งบนคราบน้ำตาของประชาชน เพราะรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชน เอาแต่เอื้อนายทุนและเจ้าสัว พอสักทีเถอะค่ะ กับการละลายงบประมาณแผ่นดินไปในการโปรโมตตัวเอง เพราะประยุทธ์ไม่มีผลงานอะไรให้ต้องโปรโมทอยู่แล้ว ก่อนจะตัดพ้อว่าประชาชนไม่เห็นผลงานของตัวเอง ไหนท่านลองพูดผลงานของตัวเองออกมาสักข้อสิคะ ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจยอมรับรู้สึกท้อเจอสิระแจ้งจับ ขอยุติการติดตามคดีแตงโมนิดา ไม่ปฏิเสธทำไปเพราะหาเสียง ที่รัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ แถลงถึงกรณีการยุติบทบาทในการค้นหาข้อมูลคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดา พัชรวีรพงศ์ หรือแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังว่าเนื่องจากที่ผ่านมาตนได้หาข้อมูลหลักฐานมาหนึ่งเดือน โดยได้ทำเต็มที่แล้ว พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปกว่า ยี่สิบ ประเด็น จึงเป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์จะต้องไปหาข้อมูลต่อ แต่หากในอนาคตตนได้หลักฐานมาเพิ่มเติมก็จะมายื่นเพิ่มเพื่อไม่ให้เป็นการกดดันพนักงานสอบสวนก็จะดูอยู่ห่างอย่างห่วงๆ อีกทั้งหลังจากนี้จะไปเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของพรรคไทยศรีวิไลย์ช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ส่วนใครจะกล่าวหาว่าตนนั้นหาเสียงคดีแตงโมก็ไม่ปฏิเสธ เพราะต้องหาเสียงเพื่อให้ประชาชนเลือก ถ้าประชาชนนิยมก็เลือก หากประชาชนไม่นิยมก็ไม่เลือก มงคลกิจยังกล่าวต่อว่าสำหรับสาเหตุที่ต้องยุติคดีแตงโมเพราะหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น รู้สึกว่าต้องพักผ่อนบ้าง รวมถึงนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ที่แจ้งความดำเนินคดีกับตน นั้นทำให้รู้สึกท้อ เพราะแทนที่จะมาช่วยกันทำงานแต่ถูกขัดขวาง ก็เลยรู้สึกท้อ การหาข้อมูลของตน แม้จะไปกระทบกับคนอื่นบ้าง แต่ไม่มีเจตนาไปให้ร้ายใครเช่นกรณีนายวินิต ตรีปัญญา หรือลุงนิด คนพายเรือหาปลา ตนก็ขอโทษที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ซึ่งลุงนิดเป็นประชาชนตนเป็นสส ถามว่าจะไปมีเรื่องกับประชาชนเพื่ออะไร หลังจากนี้จะขอกลับบ้านที่ต่างจังหวัดช่วงหนึ่งก่อน และเมื่อกลับมาแล้วจะไปบ้านลุงนิดเพื่อขอโทษ พร้อมไปช่วยลุงนิดหาปลาด้วย ขณะนี้รู้สึกว่าควรถอยมาก้าวหนึ่ง เพราะคำวิจารณ์ของสังคมก็มีส่วนสำคัญที่บั่นทอนความรู้สึก ทำให้รู้สึกท้อระหว่างทำงาน หากมีใครมาวางตะปูเรือใบก็ไม่อยากทำ ส่วนที่มองว่าอาจเป็นการทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งแปดห้า เนื่องจากไปแทรกแซงการทำงานของเจ้าที่รัฐนั้น ผมยืนยันว่าไม่ได้ไปแทรกแซง แต่ไปเป็นพยานให้เท่านั้น นายมงคลกิจกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปารีณาเผยกำลังหารือกับทนาย หลังปปช.ชี้มูลความผิด จงใจแจ้งทรัพย์สิน ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐเผยว่า ตนทราบจากข่าวแล้ว กรณีที่ปปช.มีมติชี้มูลความผิด จงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ และปกปิดข้อมูลที่ควรแจ้งให้ทราบในสองรายการ โดยขณะนี้กำลังหารือกับทนายความ ทั้งนี้การปกปิดข้อมูลสองรายการของนางสาวปารีณานั้น คือการแจ้งราคาพระเครื่องผิดจากความจริง และเรื่องของการทำสัญญาเงินกู้ ซึ่งขั้นตอนจากนี้นั้น ทางปปช.จะส่งเรื่องให้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิจารณาตัดสินตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่อไป โดยกรณีการยื่นรายการทรัพย์สินอื่นเป็นพระเครื่องผิดรุ่นจากที่แจ้งต่อปปช.โดยนางสาวปารีณาแจ้งต่อปปช.ว่าครอบครองพระสมเด็จบางขุนพรหมมูลค่า สองล้านห้าแสนบาท แต่จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าพระเครื่องดังกล่าวประเมินค่าได้ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทเท่านั้น อีกกรณีรายการเงินให้กู้ยืมที่นางสาวปารีณาแจ้งต่อปปช.ว่าทำสัญญาเงินกู้ เจ็ดล้านเจ็ดแสนบาท แต่เมื่อตรวจสอบพบว่าสัญญาเงินกู้ดังกล่าวเป็นเท็จ เพราะไม่มีการกู้เงินดังกล่าว